สวัสดีค่ะ วันนี้Kanda JeDa จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเยี่ยมชม New Town Hall Hannover ในเมือง Hannover ประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่ง The City Hall แห่งนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานถึง 12 ปีด้วยกัน และวันแรกที่เขาเปิดใช้งานเนี่ยคือวันที่ 20 กรกฎาคมปี 1913 ก็เกือบจะ 107 ปีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้กี้ก็เข้ามาอยู่ภายใน City Hall แล้วนะคะ ก็สวยงามมากๆไม่แพ้จากภายนอกเลยค่ะ
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือผังจำลองเมือง Hannover ที่เขาจำลองทั้งเมืองมาให้เราดูเลยค่ะว่า ปัจจุบันนี้หน้าตาเมือง Hannover เนี่ยเป็นยังไง และเดี๋ยวกีจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูว่ากว่าจะมาเป็น Hannover ในปัจจุบันนี้ในปีต่างๆในอดีตเนี่ยค่ะ รูปแบบผังเมืองเขาเป็นยังไงจะเหมือนหรือแตกต่างจากปัจจุบันมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นการจำลองเมือง Hannover ในปี 1945 นะคะ Hannover ในปี 1939 ปิดท้ายกันด้วยการจำลองเมือง Hannover ในปี 1689 ค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีแม่น้ำล้อมรอบเมือง ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันศัตรูจากภายนอกนะคะ